สวัสดีครับ ผมปิ๊กเฉลิมพลนะครับ กับเพจ Sale and House YouTube Sale Land and House นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ในตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ดินแปลงนี้เอ่ออยู่ทางเข้าวัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่ของตำบลพระนอนเนี่ยเนาะ
Okay.
ห่างจากถนน สามศูนย์ศูนย์สี่ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เอ่อ แปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นแปลงที่ถัดจากเอ่อ อี พี สอง นะครับ อี พี สอง ตอนที่สองอาจจะมี แปลงที่สองนะมั้ง น่าจะมีประมาณ สี่สิบ ไร่นะครับ แปลงนี้จะต่อกับแปลงที่สองเลยนะครับ แปลงนี้ <coughs> มีเนื้อที่ จำนวน สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวานะครับ อ่า ราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตกไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเนาะ สี่แสนห้าหมื่น บาท จำนวน สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวานะครับ ราคาขายอยู่ที่ อ่า ห้าล้าน ห้าแสน เก้าหมื่น บาทนะครับ ค่าโอน คนละครึ่งนะครับ กับเจ้าของ ที่ดินแปลงนี้
Okay.
เป็น อ่า ที่ดินนี่เลย หน้าเรานี่เลย เป็นที่ดิน รูป เอ่อ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ดินแปลงนี้ อ่า ทางเข้า ทางเข้ามาจากเลยหมู่บ้าน เอ็กตาโฮมเฟสห้าเนาะ จะเป็นถนนคอนกรีตยาวเข้ามาเลย แต่จะมาสิ้นสุด เอ่อ ก่อนถึงแปลงเราประมาณ สองร้อย เมตร แล้วก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ
Okay.
วันนี้แล้วก็เมื่อคืนฝนตกด้วยเนาะ ก็จะค่อนข้างเละนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ นะครับ ก็มาถ่ายท่ามกลางฝนตกปล่อยๆเลย เอ่อ แล้วก็ มาเข้ารายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ อ่า ด้าน ด้านหน้ากว้าง เก้าสิบ เมตรนะครับ เก้าสิบ เมตร แล้วก็ด้านหลัง อ่า ความกว้างเท่ากัน เก้าสิบ เมตร แล้วก็ซ้ายขวา ด้านซ้ายนี่จะ สองร้อย เอ่อ สองร้อยสิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ด้านขวา สองร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะครับ เอ่อ ที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินเหมือนแบบเป็นทางเข้าขนาน เอ้ย ทางคู่ขนานกับวัด ทางเข้าวัดบ้านไร่เลย จะติด เอ่อ เป็น บ้านนะครับ บ้านหน้าแปลงนี้แค่หนึ่งแปลงเท่านั้นเอง แล้วก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลย ทางเข้าวัดบ้านไร่นะครับ ก็มีถนนสาธารณประโยชน์สามารถเข้า เข้า มีเป็นทางเข้ามาที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าแปลงฝั่งฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ย นั่นที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือทางนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์เหมือนกัน นะครับ แต่จะเป็นดินลูกรังอยู่เนาะแปลงนี้เป็นดินลูกรังอยู่ แล้วก็ฝนตก <laughs> ฝนกำลังตกลงมาเลยปล่อยๆนะครับ เอ่อแปลงนี้ ขายไร่ละสี่แสนห้าหมื่นอยู่อยู่ห่างจากเอกตาโฮมเฟสห้า ห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ ตลาดนัดหนองปิง สิบ นาที หกจุดห้า กิโลนะครับ แล้วก็ อยู่ห่างจากเมืองนะครับ เมืองนครสวรรค์ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร สิบเก้า นาทีนะครับ แล้วก็ เซเว่น เซเว่นปั๊มปตทประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว แล้วก็ค่าโอนนะครับ ค่าโอน ของพี่เจ้าของที่เนาะ พี่เจ้าของที่บอกว่าออกค่าโอนคนละครึ่งนะครับ คนละครึ่งเนาะ ในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยเนาะ
Okay.
ก็เดี๋ยวต้องไปดูภาพประกอบตอนในโดรนเนาะ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากคุณผู้ชมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube Sale Land House ให้ผมปิ๊กเฉลิมพลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลากันไปก่อน ติดตามกันใหม่ แปลงต่อไปนะครับ จะพาไปดูที่แปลงสวยๆที่ไหน กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ